สวัสดีค่ะ เราจอดระหว่างทาง ให้ยายอุ่นนะคะ มีนี่นะคะ รวมมิตรนะคะ มีต้มยำนะคะ แม่บอก แม่
เดี๋ยวจะตัก
มาเอาของกินก่อนเด้อ นี่นะคะ เดี๋ยวก็จะข้ามไปให้ยายอุ่นด้วย แล้วก็ยายด้วยนะคะ
ครับ
เอาถ้วยบ่ มีถ้วยบ่ ไหนเพิ่น เอาอันนี้ก็ได้ เอาถ้วยน้อยนี่ก็ได้เนาะ ตักหลายถ้วย
พอดี
นะคะ
จะจอดเอากระติบข้าวเหนียวพอดีนะครับ ก็เลยถือโอกาสตักให้
ให้ยายอุ่นแล้วก็ยายที่อยู่ข้างบ้านด้วยนะจ๊ะ
ใช่
กับคนเฒ่าคนแก่นะคะ วันนี้เยอะนะคะ
ใช่ครับ
FC จากหลายที่นะคะ
นะครับ เราก็ส่งมอบบุญต่อเนาะ
ส่งความสุข ส่ง
ใช่ใช่ใช่
เนาะ เราก็จะได้กิน
นะครับ
ต้มยำนะคะ แล้วก็ของหวานให้ยายอุ่น
เรารับมาแล้วก็แบ่งต่อนะครับเนาะ แจกต่อ
แบ่งต่อๆ กันไปค่ะ
ครับผม
หลายๆ คนเนาะ แบ่งปัน แบ่งปันความสุขนะจ๊ะ
จอเฮาตักอันนี้เดี๋ยวจะ
นั่นแล้วบ่มี ลืม เอานั่นแหละแม่เอ้ย กินกันเองบ่เป็นหยังดอก เออ
ครับ เพราะว่าเดี๋ยวไปก็หมดอยู่แล้ว
เออ กินกันเอง
นะครับผม
นายแต่เอ้ย เอามา
มาเด้อ มาเด้อ
หน่อยจ้า
นะคะ เอาไปให้ปู่เข็ม เอาให้หลายท่านนะคะ เราจอดกันตรงนี้ก่อนนะคะ
คุณย่า
เพราะวันนี้ YouTube เราก็มีไม่กี่คนเนาะ วันนี้
ไปไหนหมดแล้วคะเป้
วันนี้ก็วันจันทร์ วันจันทร์คนก็เลยไม่ค่อยมากันเท่าไหร่นะคะ
ก็ประมาณนี้นะครับผม ขอบคุณที่
ให้ชาวบ้านด้วยกินให้มีความสุข
แบ่งให้ชาวบ้านกินด้วยนะคะ เพราะว่ามันเยอะค่ะ ของหม้อใหญ่เลยนะคะ ต้มยำกุ้งนะคะ แล้วก็ของหวาน แล้วก็น้ำเปล่านะคะ
บุญที่ท่านทำวันนี้เนาะ
ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
อนุโมทนาบุญกับคุณพักพงษ์นะคะ แล้วก็
ระวังรถได้แม่เอ้ย แม่เคย
ไม่มีกลวยเนาะ
อลาบามานะคะ ก็คือจากรัฐอเมริกาค่ะ ส่งให้ยูทูบเบอร์แล้วก็ FC นะคะ แล้วก็
ชาวบ้านเนาะ
ชาวบ้านด้วยนะคะ นี่ให้ยาย
นี่นะคะ
ให้ยายอุ่น
แม่เป็นจังไดได้ของกินมื้อนี้แม่ ดีใจอยู่บ่ ค่ะ
ดีใจ ขอบคุณหลายๆ
ค่ะแม่ ขอบคุณหลายๆ เนาะ ได้กิน
หลายๆ เด้อ
ค่ะ เดี๋ยวเอาข้ามไปให้ยายอุ่น ค่ะ เดี๋ยวไปแม่ป้าข้าม ระวังรถเด้อนะคะ เราก็แบ่งกันทุกบ้านทุกหลังเนาะค่ะ แบ่งความสุข แบ่งความอร่อยนะคะ
ครับผม สวัสดีครับคุณยายอุ่นครับ
แม่
เอาขนมมาให้ยายดิ
เอาของแซ่บๆ เลยเนาะแม่
ของแซ่บบ่
แซ่บเด้ ค่ะ
ต้มยำ ยายอวยพรให้ FC หน่อยสิคะ
อ้าว อันนี้ก็กุ้งต้มยำกุ้งกับอันนั้นเนาะ
ของหวาน
อันพวกยูทูบอะก็มีความสุขความสุข
กินมะขามอยู่นะคะ
ก็มีความสุขความเจริญเด้อ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามีเด้อ
ครับ
ไปหาเงินแล้วจะได้มือกำไป